พอสมควรเนาะ ก็อย่างที่บอกนะว่าวันนี้ เกษตร มันจะเป็นเกษตรเกษตรเกษตรไม่ได้แล้ว มันจะต้องเปลี่ยนมันต้องพัฒนามันจะต้องต่อยอด คราวนี้ทำยังไงจะเชื่อมประสาน คนรุ่นเก่าคนรุ่นใหม่ แนวทางเทคโนโลยีต่างๆที่จะก้าวกระโดดขึ้นไปได้ ผมถึงบอกว่าเกษตรเราเนี่ยมันมีหลากหลาย เลเวลเหลือเกินตั้งแต่พอเพียงอยู่สบายๆปลูกเองกินเองเหลือขายเหลืออะไรก็ว่าไปกับที่จะต้องเป็นธุรกิจหน่อยต้องเป็นส่งออกเป็นพ่อค้าหน่อยแต่ก็ต้องเรียนตรงๆ ท่านทางฝั่งเนี้ยที่เรา ค่อนข้างจะมีวัยวุฒิหน่อยเนี่ย เราขายไม่ค่อยเป็นถูกไหม ใช่ไหมเราไม่เคยขายเองเลย ฉันจะปลูกแกก็มาซื้อเอา ใช่ไหมพอ มาซื้อเอา พูดตรงกันเลยคำแรกเลยที่บอกเลยนะก็แล้วแต่เขาซื้อเขาจะกดเท่าไหร่เขาจะให้ราคาเท่าไหร่วันนี้ต้องไปดูว่าเขาจะขายเท่าไหร่ เพราะงั้นเราไม่มีอำนาจในการต่อรองไง แต่ถ้าเกิดเราขายเป็น ถ้าเรามีตลาดเราหาตลาดได้เราทำได้ มันก็ พอที่จะแข็งต่อสู้กับไอ้พวกคนที่มาซื้อแล้วกดราคาได้ เพราะฉะนั้น การยกระดับแปลงใหญ่ คือการ ได้เสริม ความเข้มแข็งมันก็มีตั้งแต่ที่บอกว่าต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ เนื่องจากต้นน้ำเครื่องมือเครื่องจักรแล้วอ่ะกลางน้ำก็มีการแปรรูป ให้ขายข้าวเปลือกยังไงชาตินี้ก็ไม่มีรวย แต่ถ้าเกิดขายข้าวสารได้เฮ้ยมันรวยขึ้น เพราะข้าวสารมันแพงกว่าข้าวเปลือก จากข้าวสารแล้วไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์